ไฮดี้
นี่แหละคือธรรมชาติ
พี่ถามหน่อยไฮดี้เป็นคนทิ้งตัวไหมเวลาแบบสนุกอะเราทิ้งไหม
โอ้
ถามหนูเหรอ
โห
หนูก็ว่าไม่นะ
เออ
ยังไงพูดมาเลยดีกว่า
หลักทงหลักฐานอย่าให้มันหลุดเลย
เอออย่าให้มันหลุดเลย
เป็นคนทิ้งตัวไหมหรอ เอาเรียกว่าเป็นคนไปสุดดีกว่าเนาะเวลาสนุกอะไรเงี้ยจะชอบสนุกก็สุดๆไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
เวลาทำอะไรจะชอบไปสุด
สนุกสนุกหล่อนแต่ภาระฉันไง
เออสนุกรอเดี๋ยวพาราช
ต้องแบก
ภาระอะไรคะ คุณไม่เคยแบกคุณถ่ายรูปค่ะ
ทุกรอบ
ที่ไหนเวียดนามเหรอ
ไม่เวียดนามไม่
ภูเก็ตภูเก็ต
ไม่เวียดนามไม่ภูเก็ตภูเก็ตอืม
ภูเก็ตภูเก็ต
ทุกที่ที่มีมันไปอ่ะ วันไหนที่หนูไปสุดอ่ะวันไหนที่หนูไปสุดอ่ะอีนี่จะไม่เป็นคนช่วยอีนี่จะ
หนูไม่เคยช่วยมันนะ
อ่ะ
เป็นคนถือหนึ่งเครื่อง
ก็เห็นเธอสุดฉันก็ส่างอ่ะ
แล้วพอวันต่อไปปุ๊บมึงอยากเห็นอะไรบ้าง
นี่
เห็นตัวเองบ้าง
อยากเห็นอะไรไหม
นี่
ตอนที่คนอื่นเขาไม่มีสติสตังค์จะถ่ายจะอะไรอย่างเงี้ยถ่าย
เพื่อนรักเพื่อนร้าย คือทุกคนมึนหัวไหมคะพี่มึนหัวมากเลยเนี่ย
ยังไงพี่แวนเราเลิกงานแล้วพี่แวนจะเลิกงานด้วยไหมคะตอนนี้หรือยังไง
ไม่นะคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่โอเคโอเคโอเคสนุก
ไหวไหมไหวไหม
นี่พี่แวนต้องมีตัวนี้ไอตัวขาตั้งที่มันยึด
ทุกคนบอกสนุก
อ่าใช่ใช่ใช่ตั้งกับรถจริง
กับรถอะแล้วก็ตั้งไว้เลย
แล้วมันจะไม่เอนเหรอคะ
ไม่นะก็เอาเทปมาติดเลย
ใช่มันจะมีแบบที่เป็น
อ๋อตั้งเหรอหนูฝากพี่เอกซื้อหน่อยค่ะ
นี้ด้วย <laughs> พี่แวนจะได้มองทางได้จะได้
พี่เอกบอก
ใช่
ไม่มึนไง
หนูฝากพี่เอกซื้อทุกอย่าง
ใช่
บอกพี่เอกเขาฝากซื้อ
จะหาเวลาไปซื้อ หาเวลา
สายชาร์จแบตให้ด้วยค่ะแล้วก็ฝากซื้อ
พี่เอกก็คือร้องเพลงนี้เลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
จริง
คำนวณคำนวณคำนวณ
เพราะว่าจำยอม
Wing if High อันนี้ใหญ่เออจริง
ทวิตเตอร์คำนวณแบบจริงจังมาก
ชาลอตคำนวณแบบว่ามันเอามือไปเขียนตรงแบบว่าตัวเลขอะเพื่อแบบว่าบวกลบในใจอะแบบ
เขียนป้ายอ่ะ
<laughs> นี่พี่
คนจริงจัง
แต่แบบพี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะพอหารออกมาสองคนนี้ต่างกันแค่20 บาทอะ
ใช่
ใช่ราคา
โคตรเก่งเลยอ่ะ
คือชาลอตชนะไฮดี้ไปแค่20 บาทเท่านั้นจริง
โอ้โห เก่ง
ก็คือถ้านี่เอาแปรงอันนั้นนะชนะแง่ๆแต่ชาลอตมันไม่ให้เพราะมันบอกว่าเกินเวลา
หมดเวลาแล้วไง
ผมไม่น่า
แล้วไง
ๆ
เชื่อ
เราก็โอเคตามกติกาก็ไม่หยิบก็ได้
เออ เออ
แต่เราก็แบ่งให้นะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ก็แบ่งให้อยู่คนละพันแถมยังเกินอีกค่ะ
เกินอะ
เกินเนี่ย
สรุปคนที่แพ้จริงๆในชีวิตจริงนั่นก็คือหนูค่ะ
เกิน ใช่
ได้ voucher มายังไงให้ได้จ่ายตังค์ตัวเองด้วย
ใช่
จริงเหรอจ่ายด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเกินไงสุดท้ายอ่ะ
เกินเกินไม่พอรอบหลังก็คือไม่ได้คิดว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่ไงไม่ได้บวก
เออ ใช่ รอบแรกหนูไปเท่าไหร่นะ
เนี่ยไม่มีการวางแผน
เออเนี่ยไม่มีการวางแผนอืม
ก็เลยต้องมีชาลอตอยู่ในชีวิตล่ะ
คือ
โอ้ย
ใช่
ช่วยกูด้วยไงให้ช่วยกูด้วยนิดนึง นิดนึงก็ยังดี
คนไข้สุดเสร็จไปหมดแล้ว
เขาบอกว่าอะไรเนี่ยวิงเหรอให้วิงให้หน่อยเหรอ
วิ่งทำไม
วิง if
เขาชอบว่าแบบว่า
High lot is real อ๋อวิงวิงแบบว่าวิงตายิงวิง
eng lot ไม่ใช่หลอด real ไหมชาลอต
มัน real อยู่แล้วเราไม่ได้ fake ใส่กันปะเราไม่ใช่คน fake อะค่ะ
ก็วิง
มัน fake มัน วิ่งอยู่วิ่งตามตลอดอะ
วิง
ขนตาทิ่มอันเนี้ย
อยากเห็น คุณหลอดวิ่งอะ
อ๋อขอโทษนะมันไม่หน่อยหรอก
เดี๋ยวขอ วิงแต่เมื่อกี้เหมื
อะไร
อนอะไรเข้าตาแล้วก็ไป
เหมือนตาแบบเป็นอะไรสักอย่าง
เออเอออันนี้เข้าจริงเลยคราวนี้วิงยาวเลย
นี่ถอดขนตาจริงละ
วิงยาวเลยถอดขนตาเลย
เคยหนูเคยนะดึงแล้วแบบทำไมมันไม่ออก
ขนตาจริงหลุด ขนตาจริง
อ๋อไม่ได้ติดวันนั้นแล้วดึงแบบแรงมากหนังตาขาด
ขน อ่า คนตายแล้ว
แต่ไอ้มาหนูจะเล่าอะไรให้ฟังหนูจะแกง
เคย ยังไงเหมา
มา
เอ้ยเหลา
หนูดึงหน้าอกขึ้นนิดนึง
เหลามาเลย
เหล่ามาเลยเนาะ
ยะ
ก็คือ เยม่าเป็นคนที่ทุกคนรู้กันอยู่ดีทุกคนรู้กันเป็นอย่างดีว่า
ว่ารู้อยู่ เห็น
เออ
นางอะเวลาแต่งหน้าอาจจะมีบ้างที่แบบว่า ไม่ล้างตาแต่ว่าล้างแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล้าง
เออ อืม
เก็บตาไว้เป็นการเก็บตาไว้
รองพื้นเก็บตาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ทีนี้วันนั้นวันหมอลำตานางเหมือนเป็น
อีผ้าน่ารัก
กุ้ง
อืม
ตากุ้งยิงอะเป็นตากุ้งยิง
ตากุ้งหญิง
ตากุ้งหญิง
เป็นตากุ้งยิงอะ
ตากุ้งหญิง
ตากุ้งหญิง
เป็นตากุ้งยิงหรือแบบ
เออ
เออ
ติดเชื้อสักอย่างแล้วนางก็แบบ เอ้ยไม่ได้เกี่ยวกับการไม่ล้างตาหรอกน่าจะแบบพักผ่อนน้อยหรือสักอย่าง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แล้วนี่ก็เลยแบบโอ้โห ก่อนไม่ล้างตาค่ะคือบทเรียนมันก็ยังทำอยู่
ขอร้องล่ะ
แต่ก็ยังทำ
ที่เวียดนามที่เรา
นี่เลย
อยู่
พูดกันไง
ใช่ที่เวียดนามนางก็เก็บตา
ที่เวียดนามแล้วมันเก็บตาวันที่ว่าไปเดิ
แล้วตามันติดเชื้อใช่นี่ก็เลยบอ
นงานนั้นต่อ
อื
กว่าไม่
แล้วมันก็เริ่ม
ม
พูดละ
รู้สึกเคืองตานี่ก็เลยบอกว่านี่ไง ก็ไม่ล้าง
มันเป็นคน
นี่ไง
ตาไง
ที่ดื้อมากนะมากนะ
อืมนั่นไงเห็นไหม
ต้อง นี่เลยชอบหยุมมันไง
ต้องให้ทาต้องให้ชาลอตหยุดดุใช่ไหม
ดุ
ใช่แต่บางทีดุไปมันก็ไม่ฟังก็เลยแบบก็เรื่องของหล่อน
ชาลอตก็คือหยุม
เออ
เรื่องของหล่อน
แล้วแต่เลย
นั่นไง
แล้วแต่
ใช่ไหม เออ
ไม่พูดแล้ว
เดี๋ยวเจ็บคอ
จริง
ตาบวมช้ำ
ทุกคนที่อยู่ที่งานนะ
พี่ละเมื่อย
อันนี้คือเอ็นดูพี่แวน
คะ
ใช่
ที่สุดเลยตอนเนี้ย
พี่แบงอาจจะรากแตก รู้จักไหมรากแตก
เมื่อย
รู้จักไหม
ลาก
รากแตก
ล่าง
ราก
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 แปลว่าอ้วกแตกภาษาใต้
แตก
อ๋อ
รากแตก
ราก
หากรู้จักหาก
ราก หัก
รากก็อ้วกปะ
หากก็อ้วก
หัก
ว่าสิห้า
ภาษาเหนือ
หัวหักอืม
เหนือหรืออีสาน
ได้ทั้งคู่หรือเปล่าเหนืออีสานบางคำมันเหมือนกัน
แต่ความหมายไม่เหมือนกันไง
จอกจกคอหากอะล้วงคอหากอะ
อ๋อ
ล้วงคอหัก
ก็ดัก
เพื่อนเพื่อนเคยพูดด้วยไงตอนไปเที่ยวกันเพื่อน
อ๋อ ก็ไม่ได้ว่าล้วงคอเลย
มันพะอืดพะอมก็แบบจกคอหากซีอะไรอย่างเงี้ยล้วงคอหากอะไรสักอย่าง
ไอ
ภาษาเหนือวันละคำ
ใช่ทุกคนไม่ปวดตาเหรอพี่ปวดตามากเลยพี่ก็จับเนี่ย
ภาษาใต้วันละคำ หนูโอเคนะ
หนูโอเคใช่
หนูเริ่มเรียนรู้อย่างนี้ละ
ขำอันนี้
หากแตกมาก
ที่หนูหอบทิชชู่มาเยอะๆอะ
เออ
แล้วคนบอกว่า รู้แล้วทำไมถึงสวยออร่าเพราะกินทิชชู่นี่เองเพราะเวลาหนูเขินอะหนูจะชอบแบบ
หากภาษาอีสานมั่วเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เหลืออะไรอ่ะ
ทุกคนบอกให้เอาฟิลเตอร์ออกเนี่ยประเด็นคือพี่เอาฟิลเตอร์ออกไม่เป็นทำไงเดีย
แล้วเหนืออ้วกคืออะไร
ไม่รู้อยากพูดจะอ้วก
ไม่น้องอะไม่ให้พี่เอาฟิลเตอร์ออกน้องกลัวไม่สวยน้องบอกแบบนี้
แล้วเหนือคืออะไรอ่ะพี่
เอาออกก็ได้ไม่เป็นไร
แวนรู้ไหม
เอาโอเคก็ได้โอเคก็ได้ออกเลย
ถาม คนเหนือให้หน่อยค่ะว่าอ้วกภาษาเหนือคืออะไร
อ้วกภาษาเหนือคืออะไรคะ
แต่ก่อนแต่ไร
ตอนนี้กสิห้าคือกัน
ไปแอบตั้งใดกัน
นี่
เขา ก็ไปได้
เหนือก็ฮากอ๋อ
อ่าเหนือก็หัก
ตึงวันแสนมวนใจ
เหนือก็หักค่ะ
พอพบพูดจากสาวแถวกรุงบ่เต้าใด
ป๊อป
ก็ไปเอาอกเอาใจแต่วันนี้เราเหมือน
เมินเวอร์
นี่เขามาร้องเพลงนี่เขามาร้องเพลง
แม่มาเดิน
แต่มันเพลงสมัยพี่นะหนูรู้จักด้วยเหรอ
รู้จัก
ไอ้นี่หนูรู้จักเพลงนี้ด้วยนะ
ว้า ว
แก้มแดงๆจะไว้ใจได้กา
มันเพลงเดียวกัน
อ๋อเหรอคนละท่อนเหรอ แรงอีกแล้ว มุกอีกแล้วเหรอเพลง
ใช่
เดียวกัน
เดียวกันเหรอ
ใช่น่าจะใช่
แรงเพลงเดียวกันด้วยโอ้โหสะอวดเต็มที่เลย
โถเอ้ยร้องให้ไปถึงท่อนฮุกให้น้องหน่อยก็ไม่ได้เพื่อน
โอ้ เออมึงอ่ะไม่ร้องให้มันเร็วๆอ่ะไม่งั้นก็ไม่เกิด
หนูเป็นคนเหนือแต่หนูเรียกหาก
อุ้ยสวยมาก
แล้วซีนเมื่อกี้
เนี่ย วันนี้อิงฟ้ากินหอยนางรมอีกแล้วนะพี่แวนน่ะเดี๋ยวก็ท้องเสีย อย่างเงี้ยนะ
วุ้นไม่มีใบ
เออมันไม่
นี่ไงวุ้น
วุ้นไม่มีใบ
อ๋อมันคือวุ้นเหรอเค้ก
<laughs> ถาม
ใช
ที่ได้
ว่า
่คุณพี่เขาบอกว่าเป็นคือวุ้นแล้วก็เขียนด้วยนะว่าแบบวุ้นนี้ไม่มีใบนะอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย
มา ก็ตก จริงเหรอ ตกใจมากเพราะว่ามันเป็นวุ้นใช่ไหมแล้วมันกระดิกแล้วก็เฮ้ยทำไมกระต่ายกระดิกได้อ่ะแล้วก็
โอ้ เป็นวุ้น
เป็นวุ้น
มีชื่อด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อขนมเหรอ
ไอเต้า
ใช่ขนมเค้ก
เหนือรู้จักแต่ฮักครับ
ฮักเหรอ
ฮัก
เฮ้ยพี่แวนหันซ้าย
โอ้
ช็อกเลย ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะ
เขาเนี่ย
ปากพี่อีกแล้ว
ใช่สิเธอมันคันใหญ่นี่
เออเนาะเขาก็ไม่เออใช่
เธอมันใหญ่กว่าทำอะไรก็ได้
ไม่กลัวเลย แต่เราก็จะไม่เอาไม่ถ่ายโอเคเราจะ จำแต่เรื่องดี
ต้องชีวิตเราจะได้มีแต่ความสุข
ใช่ค่ะ
ๆเออ
เนอะ
โฟกัสแต่ความสุขนะคะ
เนอะ
ไฮดี้หัดภาษาเหนือไว้ให้ใครนะอ๋อ
อ่า อะกรู อ่ะ
อากรู
เป็นอะไรลิ้นเป็นอะไรลิ้นเป็นอะไร
บริหาร
อ่า
อ๋อ หัดภาษาเหนือไว้ให้ใคร
ใครพิมพ์มานะ
ให้พี่มานานั่นไง
อยากไปเที่ยวเหนือเนาะ
แต่ไปที่
มันน่าจะขาวเอ้ยมันน่าจะอากาศดี
เออ
อยากไปเหมือนกันเลยอ่ะ
ปีหน้าเราอาจจะได้ไปเหนือนะ
อุ้ย
ไม่แต่จะไปเชียงใหม่นี่ไง
จริงเหรอคะ
ใช่พี่วัดพูดหรือยัง
อ๋อนี่ก็จะมีไปเชียงใหม่ไปหาไปส่งน้องที่มหาลัยน้องไปเรียนที่แม่
ไปทำอะไรเหรอ อ๋อ โอเค
อ๋
อ่าเอาโอยาอ่า
โจ้
อ เดี๋ยวมาอ๋อยาว
ทำไมวะ
อ๋อ โอเค
ไม่แต่หมายถึงว่ามีแฟนมีจัดที่เชียงใหม่ไงวันที่16ใช่ไหม
มือถือแบตหมด <laughs> จำไม่ได้
จำได้ว่า 12 11 16 22
จำไม่ได้ จำไม่ได้จำไม่ได้
อ่า
อื
ก็ไปดูไปหาพวกเรากันนะคะ
ม คุณหนูเก่งนะ
ใช่ใช่ 16เพราะว่าพี่นวัดบอกว่าจะไปก่อนหนึ่งวันคือวันที่15ไปทำบุญก่อนแล้วแม่วิจะไปวันที่14 ค่ะจำได้ละ
อ่า อ่า
อืม
จำเก่งนะคะหมายถึงว่าจำบทละครก็จำได้นะคะละครเข้าได้เลยค่ะ
อื
นี่
ม
รออยู่ค่ะอยากเล่น
อยากเล่น นี่ก็อยากเปิดกล้องแล้วเหมือนกันเปิดกล้องเดือนหน้า
อ่า
จริงเหรอ
ใช่ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนเราจะเปิดกล้องกันเดือนหน้าแล้ว
เราเรียนการแสดงเมื่อไหร่
เฮ้ยบวงสรวงงานบวงสรวงเราไปได้ไหมไปให้กำลังใจ
เดี๋ยวยังไงบอก
ไปได้ดิ
ว่าได้แหละ
ไม่ได้ดิถ้าไม่ติด
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคุณชาลอตดาราดังเขาอยากไปด้วยอ่ะ
คุณชาลอตดาราได้
มันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นสีไหมล่ะ
ดาราดังยังไม่มีละครเข้าเลยนะแต่เพื่อนคือเล่นละครแล้วนะ
<laughs>
แต่งานพรีเซนเตอร์เพื่อนกระจุกไงล่ะ
เออฉันในกับคุณ
ไม่เ
เอ
สมบัติ
ลยหนูจะเล่าเรื่องขนลุกให้ฟัง
ว่าผือ
ชาเล่นคู่กับวินสักเรื่อง
ลองกินเลยนะ
เล่นไม่ออก
กินไปก่อน
เล่นไม่ออกหรอก
เขินสะบัด
เนี่ยคิดอยู่เลยว่าถ้าเจอตัวจริงอาจจะไม่ไหวไม่ไหว
เขินสะบัด เดี๋ยววันที่21ไง
ไม่ไหวพี่แวนหนูไม่ไหว
อ้า
ไม่ได
ดาราสาวท่านหนึ่ง
้ เขินเนี่ยบ้าเอ้ย
พอไปไหนกันต่อครับกลับออฟฟิศค่ะ
ใช่ค่ะ กลับไปกินขนมที่ทุกคนให้มา
กลับไปกินขนมที่ทุกคนให้มา
ใช่ แล้วหนูจะผอมได้ยังไงอ่ะ
นั่นไง
ของกินที่เพื่อนทุกคนส่งมาให้มันดีขนาดนี้อ่ะ
สะโพกเนี่ย อืม พี่แวนถามที
พี่ก็อยากจะผอมนะ
คือคอมเมนต์มันเลื่อนเร็วมากพี่ย้อนกลับไปไม่ทันเดี๋ยวนะวะ
เดี๋ยวหนูจะต้องรีบออกกำลังกายแล้วจะได้กินของทุกคนแบบไม่รู้สึกผิดอะไร
อ๋อ อันนี้ต้องถามไหมหลังเคสชาลอตทำไมหัวใจมีสีฟ้ากับหัวใจชมพูอะไรอะ
มันเป็นซี่ส้มแต่เขาทำมาพันนี้
ฝาก มันเป็น เขาทำมาพันนี่ <laughs>
ทำไมคนไม่โฟกัสคำนี้เลยอะ
ฝากพี่แวนถามทีครับ
ทำไมคนไม่โฟกัส I'm not perfect I'm original
เดี๋ยวซูมไม่ได้อ่ะมองไม่เห็นอันมองไม่ I'm not perfect I'm อะไรเนี่ย
Original
original อ่าน
นี่ไงอันนี้ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
เอาไว้เตือนตัวเอง
I'm not แต่มาถึงออฟฟิศแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยเราจะเอารถกลับไปให้อิงฟ้า
ร้านนี้ก็เป็นที่แฟนคลับทำให้นะไหม
มองไม่เห็น
มีพะโล้มีหนูแล้วก็มีดอกทานตะวัน
อ้าวดับอ๋อแป๊บนึง
น่ารักมาก
ไอ้โย
แบบ เดี๋ยว
อ๋อยมันสั่นจังเลย
ทุกคนช่วยอ้อนพี่แวนหน่อยค่ะว่าให้ชาลอตถ่ายรูปกับพะโล้
นั่นนึงนะ
ใน photobook ด้วย
เออน่ารัก น่ารักน่ารัก
โอ้ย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 
พี่อิงฟ้าไลฟ์ทุ่มหนึ่งค่ะ
ไลฟ์ของอะไร
วันนี้ไฮดี้ยีกี่ใบยีวัดยี
พี่ฟ้าไลฟ์ของกองเหรอ
ขั้นต่ำก็คือจะยีวันละ 5 ใบค่ะอันนี้คือขั้นต่ำ
ไล่อะไรของกอง อ๋อ
ว่าทำไมขึ้นรถมาแล้วเหม็นเขียว
ไฮดี้หาคนไปออกกำลังกายได้หรือยังรูป
ท้องฟ้าสวยมากเลยอะ อากาศดีเนาะ
ก็คุยกันกับม่ากับทีน่าอยู่บ้างว่าจะแบบมีออกด้วยกงด้วยกัน
พี่ว่าทีน่าเนี่ยเขาเป็นคนที่มีวินัยที่สุดในพวกเราหรือเปล่า
ถูกต้อง
ใช่
ถูกต้อง
ที่สุดเลย
ดูจากหุ่นเขา
ดูจากหุ่นเขาแล้ว
ละกันอุ๊ย ใครเอารถหนูมาจอดตรงนั้นอีกแล้ว
อ๋อขอร้อง
หนูบอกว่าอย่ามาจอดกลางแดด
คันไหนคันนี้นะ
นี่ไง
ขอร้องเลย
เนี่ย
คันสีฟ้าตรงนี้
ไม่ใช่
คันนี้ อ๋อ
พี่แวนคันนี้สิ
อ๋อ
ปอร์เช่ก็สวยเนาะแต่ออดี้คือที่หนึ่งในใจ
ฮะ นี่คือหนึ่งใจ
ออดี้
แฟนมิต
TT Coupe A5
ขอนแก่นวันที่เท่าไหร่
อะไรนะ
ยากเลย
ขอนแก่นเหรอคะ หนูจำได้ค่ะ22เพราะว่าจะเป็นกลางก่อน กลางใต้เหนืออีสาน ทุกที่นะคะจัดที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัล เซ็นทรัล
ที่เซ็นทรัลนะคะยกเว้นภาคกลางจัดที่โชว์ดีซีนะคะ
เซ็นทรัลนะคะ ตายละ อ๋อพี่มีนี่อยู่นี่หว่าทำไมพี่ไม่เปิดวะเนี่ยพี่ลืมไป
ถ้าของน้อยนี่คือจะไปแก๊ปวินนะเนี่ย
มือถือหมดแต่ว่ายังได้อันนี้อยู่
แก๊ปไบค์
แคป
รถค่ารถแพงมากเลย
ภาคกลางโชว์ดีซีบ่าย 2:30 ถึง5:30ส่วนที่เหลือนะคะ
อ๋อ
จะเป็น 5:30ถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้ ตาย
เออสุดยอด
ที่สุราษฎร์จะเป็นเซ็นทรัลสุราษฎร์
อันนี้โดนพี่วัดใช้ไลฟ์ไปครั้งหนึ่งเหรอหรือไง
ใช่
จะจำได้โอเคได้ได้
ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์นะคะ ส่วนขอนแก่นก็เซ็นทรัลขอนแก่นเชียงใหม่ก็
24ครับน้องชาเนี่ยมั่วแล้วเห็นไหม
22
เขาบอกวันที่24อีสาน24ลูกสาวเนี่ย24มาเป็นพืชเลย
Oops
Oops
sorry นะ
my baby
เป็นการแกล้งๆว่าทุกคนอ่ะจำได้หรือเปล่า
เธอรวมตัวเมื่อไหร่เชิญยิ้มก็ต้องหลบอ่ะ
จริง
จริง
หนูว่าเราสามารถเปิดคณะตลกได้นะพี่
จริงอ่ะ
อันนี้
ใช่
แวน
คือชวนยี
24 นะนี่เห็นไหม
คณะตลกมิสแกรนด์อย่างเงี้ย
พี่คนบอก 24เออเอาจริงๆพี่อะถ้าพี่ไม่ได้เปิดคอมแล้วพี่จำไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่ก่อนมือถือแบตหมด
ขออนุญาตดู
หนูจำได้ จำได้เท่ากับผิด
จำได้เท่ากับจำผิด
ใช่สิ คนเรามันจะผิดพลาดกันเลยไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออ เออดราม่าอีก ดึงเลย
<laughs> แต่เมื่อกี้มั่นใจอยู่นะ เมื่อกี้ค่อนข้างมั่นใจเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เขาก็อยู่หน้าเพจไหมเขาปักหมุดอยู่หรือเปล่า
ไม่มีนะ
หมู่บ้านเรานะคะเอาถูกติดป้ายเตือนแล้วค่ะวิดีโอต้องสิ้นสุดเราลงแล้วใช่ป่ะถ้าถูกติดป้ายเตือนอะ
อ่า
ไป
ควรเดี๋ยวจะบินเดี๋ยวจะบิน
โอเค เดี๋ยวมันจะบิน
ไว้เจอกันขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาพูดคุยกันพี่แวนจะร่างแตกแล้ว
ใช่แล้วก็ขอบคุณที่มาเจอกันมาหากันนะคะ มาคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ